ตรงประเด็นได้ไหมแบบพี่เอ็มขอถุงซิปหน่อย
ไม่ไข่ลวกจริงป่ะเนี่ย
ไม่เอามันต้องมีคำอธิบาย
มานี่
ขอบคุณค่ะ
ห้ามใครจิ้นกันอีกแล้วนะนี่คือคำสั่ง
มันจะไม่มันจะไม่มีใครจิ้นใครแล้วเว้ย
จะได้ไม่ออก เบื่อแล้ว
มันไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่
ไม่มันจะเป็นพุงน้ำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ พุงน้ำพุงน้ำ
มีเหรอ
บ้า จะไปทะลึ่งทะลึ่งจิ้นพุงน้ำถามจริง
พุงน้ำนี่ก็
จริงเหรอ
มันช่วยนะช่วยมาก
หนูกลัวมันกัดกระเพาะดิ
ไม่ไม่กินอันนี้ก่อน
ตายอยากกิน
กินอันนี้ก่อน
ฉันว่าฉันคงจะเป็นแบบ น้ำเอมน้ำมุกน้ำจักรจั่นตลอดเว
อาบน้ำพี่
จะเป็นฮาเร็ม
เขาอยากอาบน้ำแล้วว่าแบบแสบตา
ไปสิไปสิไปเลย
อย่าแกล้งน้องไปเถอะไปไป
ทำไมน้ำต้องแกล้งน้องด้วยอ่ะ
อย่าแกล้งน้อง
เสียใจได้ยินไหม
แล้วตันไปเลย
พี่เกาตัวเอง
อะไรขนาดนั้น
พี่
แล้วตันไปเลย
พี่เห็นตัวเองป่ะว่ามันแดงขนาดไหนอ่ะ โอ๊ยพี่เมย์เขาไม่ให้ถอด
พี่เมย์สะดือจุ่มน่าเกลียด
แหละ
สะดือไส้กรอกอะฮะ
นี่เมย์สะดือดำมาก กินอันนี้วะ
อยากให้มันสะอาดปะล่ะพี่
กินฉีกมือ
อ่ะเอาไปแค่
ไม่ออกไปได้ไหม
เมเมจ้าพยา
มีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึกชอบสีผมจัง คิดถึงคนหนึ่งคน
ดูไม่ออก
คิวเป็นยังไงบ้าง
ไปดูพี่คิวอะหลับแล้วมั้ง
หลับแล้ว
ถ้าฉันเข้าไปดูมันได้ฉันเข้าไปดูมันละ
มันขึ้นนอนแล้วหรือเปล่า
มาแล้วฮะไส้กรอกแตกครับผม
โอ้โหแตก
ก็คุณอ่ะอุ่นกัน จักรจันทร์กลับมานั่งที่เดี๋ยวนี้
นึกถึงที่ไร
ลืม
ไม่เอา
มุกครับเพื่อนครับ
จะเดินไปหาอะไรกินแล้วจ้ะ
เฮ้ยพี่แม่น้ำกันไม่ได้ ทำไมพี่อยากอยู่กับเพื่อนอ่ะ
อากาศจะหนาวสักเท่าไหร่
ก็ขอ เออเมื่อกี้ผมร้องอะไรไปก็ไม่รู้เลยอะ ท่อนท่อนบิดอะไรพวกนั้นผมไม่รู้เรื่อง
แย่ มากฟังแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะบางท่อนเด็
พังเลยพูดจริงไม่น่าร้องพูดเลย
พี่ร้องเพี้ยนสูงมาก
คือเคยนั่งนั่งอยู่แบบเอ้ยอยู่ไปลงในน้ำได้ไง
เดี๋ยวเมื่อกี้เราเล่นนะเมื่อกี้เราเล่นนะอย่าคิดจริงจัง
ผมไม่เชื่อ
ยังอีก
เวลาน้องเดินอะน้องร้องเพี้ยนนะครับ
มีคนหนึ่งเพี้ยนสูงนะจำไม่ได้ใคร
พี่นั่นแหละ
เออใช่ปะ
พี่ถามจริงเมื่อกี้ผมเพี้ยนจริงมั้ย
ไม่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 อยู่ในคีย์อ่ะถ้าจะเพี้ยนก็อยู่ในคีย์
แล้วว่ามีตัวหนึ่งตัวเดียวเลย
ถ้าคนรู้จริงรู้จริงจะต้องจับได้ตัวเดียว
ตัวเดียว ก่อนที่จะขึ้นบิดเนี่ยแหละ
อยู่กรรมการกัน
ก่อนที่จะขึ้นบิดเนี่ยแหละ
มองปุ๊บ
อาบน้ำคิดว่าหายขึ้นไปบนที่บนห้องนอนจะกิน
คำว่าแตก
เหมือนพ่อวง
ไม่เจอ
แหละเลยนะ
ใช่โอ้โหปูนคนเองด้วยว่ะ
อาบน้ำนานไปไหม
ไม่หรอกเสียงมันโอเคอยู่เสียงมันสบายดี
คุยฮะ
แม่งร้องอย่างเงี้ย
โอเค
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ร้องโคนะก็ยังดี
เออเอ็มแกว่งมากอะแบบเหมือนจะร้องไห้ได้ป่ะ เหมือนจะร้องไห้แล้วแบบแฟดลงมาเลยเยอะมากอะ แบบก็เข้าใจแล้วคนมันจะร้องไห้ร้องมันร้องเพลงยากมากเลยร้องไห้
ไม่ได้จริงถ้าร้องไห้คือร้องไม่ได้แล้วอะ
คืออยู่อย่างเงี้ย
เปียบเพลงยิ้ม น่ามึนมากเลยอะ
แล้วเราต้องครูเปาเล่นงานเรื่อย
สบาย
ๆครูเปาจะเข้ามาแล้วก็เล่นงาน
สรุปเขาพูดป่ะว่า
ไม่พูด ไม่ได้พูด ไม่รู้ ไม่ได้ยิน
ไม่
เขาพูดตัว
เพลงคู่แต่น่าจะเป็นเพลงคู่เพราะว่า
ถ้าเพลงคู่ก็คนละสองเพลงอ่ะถ้าคู่พวกเอกกันเอง
นี่เดาเลยว่าใครคนไหนจะคู่กันคิดดิ
คุณภูมิครับ
เมปอน
นึกว่าเนี่ย ไม่นึกว่าเนี่ยนึกว่าเมย์กับพี่ภูมิถ้าจะคู่มันต้องฟัด
อาจจะพี่ภูมิกับพี่ปอย
ก็ดีอยู่พี่ภูมิอ่ะ
เขาจะไม่เอาตัวพีชสองตัวมาคู่กัน
อ๋อมันก็เป็นอาจจะโชว์ที่ดีที่สุด
มันอาจจะมีอาจจะมีแค่คู่เดียว แต่เขาจะไม่เอามาคู่กันเยอะ
แม้ว่า
อาจจะไม่เอาไม่เอาคู่พริกสด
อ้าวอันนี้ก็เป็นคนคนทำรายการนะรู้หมดเลย
แม็กมองนะ
เราก็
แม็กมองว่าคู่เนี่ยคู่กันได้แล้วคู่นี่แข่งกันได้แม็กคงไปสู้กับ
เฮ้ยเออเออ
แม็ก
โอ้โหมีอยู่ครับผม
แม่ไปสู้คนเดียวเลยแม่ไปแข่งคนเดียวเลย
อ้าวแล้วนี่คือจะกะกะจะฉับชายชายกันหมดเลยเหรอ
ไม่อาจจะเป็นชายหญิงอ่ะ
ถ้าเอาแบบเนี้ย
เอ้ยเออสี่เพลงแล้วชายชายเพลงหนึ่งแปด
ไม่ต้องสอง
เพราะว่าถ้าเลเวลอ่ะเลเวลนี่จะคู่กัน
เพราะสองเพลงเยอะไป
อันนี้ก็ออกแนวสนุกสนาน
แต่ถ้าออกมา
คนดูจะมาดูห้าเพลงเหรอพี่
ร้องด้วยกันนะไม่ battle นะ
พอแล้วพี่ผมไม่ห้าเพลงแต่ว่า
เต็มไง
จริงเจ็บข้อเท้าไม่
ไม่เต้น
ถ้าปอนคู่ปูนนะยังไงก็ได้เต้นใช่ปะ
ไม่น้องเจ็บข้อเท้าจริง
เขาขับรถมาจาก
เฮ้ยเดี๋ยวไป
โคตรปวด
ดูยี่ห้านาที
สองเพลงเลย
ไม่แต่ว่าถ้าคู่กันเองอ่ะได้ร้องคนละสองเพลงแน่นอน
คู่กันเองของเพลงถ้าเกิดเพลงคู่
ใช่ถ้าคู่เองต้องสองเพลง
คู่ศิลปินนะ
ถ้าคู่ศิลปินก็คนละเพลง
ไม่
ร้องไห้เลย
ไม่หรอก
ไม่น่า
ไม่ไม่ยังหรอก
เขาจะ
มาคู่ศิลปิน
แม่ก็แต่ใจน่ะแม่แต่ใจแม่เมย์แต่ใจแม่อยากให้คู่ศิลปิน
ผมคู่กับว่านนะกึ่งอย่างเงี้ยพี่ว่าน
ใครก็อยากให้คู่ศิลปิน
เดี๋ยวถ้าคู่ศิลปินแล้วจะศิลปินเขาจะเข้ามาซ้อมกับเราไหม
เออเขาจะเข้ามา
ไม่แน่
ไปสิบคนอ่ะ มันต้องสักแบบตอน
พี่ว่ารายการนี้รายการอะไรครับผม
เอ เอฟ ค่ะ
จริง
เออจริง
อะไรเกิดขึ้นได้
ถ้าเราพูดไปเขาจะไม่เอามาแต่ถ้าเราไม่พูดตอนเนี้ย
เขาคือจริงเขาอาจจะเอามาแต่เขาเปลี่ยนเพราะว่าเรา
เขาเปลี่ยนแล้วเรารู้
แต่ถ้าคู่เองก็ต้องคนละสองเพลง
แต่ผู้หญิงมันทีแค่สี่ไง
คู่ละสองเพลง
น่าจะกินจะกินข้าว
นึกถึงพี่กุ้งนึกถึงตัวเองเอาไว้
เป็นไร
แต่ถ้าหิวก็กินเถอะแม็กว่ามันทรมาน
ไม่ถ้าวันนี้มันกินมันทรมานทุกวันแม็กจริงๆ
ไม่แล้วก็ออกกำลังกายเอาไง
มันอะทรมานทุกวัน
จันชอบวิ่งแค่สามรอบแล้วก็เหนื่อย
ไม่คือถ้า
วิ่งเยอะๆ
ถ้าไม่กินจะนอนไม่ได้
วิ่ง วิ่งไปเถอะ
ปวดท้อง
ใช่เหรอ
ถ้ากินทีนึงกินยับเลยจริง
ถ้าเราลดอ่ะก็ลด ถ้าไม่กินอ่ะ
ไอ้พวกนี้จับไส้กรอกชีสป่ะเนี่ย
อยากอะไร
ผมไม่ไหวแล้วมั้งไม่ไหวแล้ว
คือตอนเย็นอ่ะก็กินไข่ต้ม
แต่อย่างพี่อ่ะเลือกอะไรที่จะกิน
วันนี้ไม่กินเอ้ยเมื่อวานผมไม่กินวันแรก
แต่ก็เลือกเองเลือกเอาเอง
เลือกเอาเอง
คูเดียน้ำคูเดีย
ใครว่าเอาน้ำหมดรีบไปกินปอน
ทุกวัน
แม็กนี่ไงเอาน้ำหมดรีบ
กินน้ำเข้าไปมั่วซั่วก่อน
กินน้ำน้ำด้วยพี่ผมหล่อนะเดินไปเลย
โอ้
กินทุกคน
กินทุกคนอ่ะ
เกลียดแกมาก
ถามจริงๆจะ
เราเดินไปห้องนั้นนะพี่น้ำรอผมด้วย น้ำก็เลยรอมันเอาน้ำมาไปใส่น้ำกาต้มน้ำเสร็จแล้วพี่ทำอะไรเติมน้ำแล้วมันก็เดินหนีไปเลย
แกแก
เลว
เด็กอ้วนนะ
อยากเปิดเพลงพี่ภูมิแล้วให้พี่ภูมิร้องให้ฟัง บนห้องนอนเลย แล้วพวกเราก็นอน ดีไหมเอาแอมอะไรขึ้นไปวาง
บ้าหรือเปล่า
ที่ว่าวิกนี้เวลาผ่านไปไวปะไว
ไวมาก
งั้นคุยกับใครวะคุยกับเคว่าแบบเวลาผ่านไปเร็วมากวีคนี้
แป๊บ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 ต่อมใหญ่แล้วอ่ะ
ก็โดนกัน
วิ่งแรกนี่นานนาน
วันนี้ตอนนั่งรอ blocking แบบเฮ้ยนี่วันเสาร์แล้วเหรอวะไม่ขึ้นสองแล้วน่ะ
ใช่พอวันเสาร์แล้วแบบวันเสาร์เหรอเนี่ย
ผมชอบวัน
ซ้อมรันรันเสร็จปุ๊บ
ไม่รู้เป็นไร
แต่งหน้าปุ๊บพอแต่งหน้าเสร็จก็ขึ้นแล้วอะ
เราชอบวันอาทิตย์สุด
ตอนนี้มันเปื่อยจัง
เดี๋ยวเขาเรียนซ่อนแอบบ้าเปล่า
วันอาทิตย์แม็กสาธุนะครับพรุ่งนี้ขอให้ตื่นมาเจอหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็อยู่กับหนังสือได้สบายมากเลย
ประเด็นนะ
เอาอีกเล่มไปอ่านเลยน้องฮุกอ่ะ
วี วีเจ็ด วีเก้า
อะไร
ผู้หญิงข้างปูนไปหมดแล้ว รู้ไหมผู้หญิงที่ติดปูนไปหมดแล้ว
เจ็ดสี่เก้าต่อไปมีอะไร
ยังอีก
ยังไม่
แม็กก็ติดพี่ภูมิ
ยังจะเล่นอีกนะ
สามร้อยห้าสิบพี่ภูมิให้แล้วพี่ภูมิ
แม็กติดพี่ภูมิสามร้อยห้าสิบ
เออติด
อ๋อเอาที่วันนี้ไม่คืน
ติดตังค์
พี่ภูมิให้พี่ภูมิให้พี่ภูมิบอกว่าแม็กเล่นกับพี่ภูมิว่าพี่ภูมิบอกแม็กแม็กเข้ารอบแน่นอนตอนที่
ค่าพิซซ่ายังไม่จ่ายพี่เลย
เวิร์กช็อปอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่ภูมิบอกแม็กแม็กเข้าแน่นอน
พี่บอกไม่เป็นไรพี่เออแล้วแต่พี่ผมไม่อยากเสียตังค์แล้ว
เข้า แม็ก
ตอนแรกว่าจะไม่กิน
เค เอฟ ซี ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวแม็กใช้ตังค์
ต่อ
ไม่ภูมิไปอยู่ไหนวะไม่ได้ขึ้นมากินพิซซ่าด้วยกัน
ห้าตัวห้า
กูนอน
ของเรา
กูนอน
เรา
น้องใช่ไหม
อยู่พี่คิว
นี่กินไก่กันแบบ
นอนกับฟิลแล้วออกไปพร้อมฟิล์ม
โอ้โหเราก็ไก่พิซซ่า
นี่ผม
สปาเกตตี้หมูอย่างจัดจัดเต็ม
ไม่ต้องแย่งขายสามคน
สามคนโอ้โหอิ่ม
เต้ย
ผมเต้ยปอน
เรียกทำไมล่ะเราก็กินกันสองคน
ได้ข่าวว่าอยู่กันสองคนแล้วก็ไม่ชงไม่ชวนน้องกินนะ
ไม่กล้ากินนะ
เอาไปชวนอยู่เอาไปชวนฟุกคนเดียวฟุกไก่นั่นน่ะ
เช้าโทรมาเอ้ยโทรมาปะวะ
ไลน์
มาโอ้โหไลน์กันหนำเลย
ได้มา
บอกไม่เคยทักพี่ภูมิอะทักวันนั้นวันแรกอะ
แค่รู้เลยเก่งขึ้นหรือเปล่า ให้กลับไปเทียบตอนที่เราออดิชั่นรอบ
จำได้เลยวันเออวันแรกไอ้นี่เข้ามาแล้วก็
จะนึกออกเลย
ตายตีอ่ะ
ไอหมอ
หมอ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 อะไรนะ
หมอป๊อป
หมอป๊อป
พี่เอาให้ช่วยโยนให้หน่อยดิพี่โยนให้ช่วยหน่อย
มาให้เซ็ตผมให้
ถ้า ให้นัทโตเข้ามาจะเป็นไงวะเกิดจะกันจะโกนแตกหมดนะ
ใครนะ
บ้านแตกอ่ะ
นัทโต
ไม่ต้องนัดต่อหรอกไอปอนมาก็ล็อกประตูก็ไปทิ้งแล้วล่ะเมื่อวานทำแป้นบาสหลุดด้วยอันนี้ชุดไม่โดนนี่นี่โยนมั่วบ้าเรียบร้อยโดน ดวงไม่ดี
เป็นไอ้ฟุกไอ้อะไรโอ้โห
โอ้โหแล้วฟุกมาในบ้านสนั่นได้
มันไม่มีตัวพีคสุดอ่ะไอ้แม็กซ์นี่พีคสุดแล้วไงไอ้พวกนั้นพีคกว่า
ใครใครนอนด้วยกันแล้วเข้ามาด้วยกันนี่เหรอ
นี่ไม่ได้นอนไม่ได้นอนกัน
ตอนแรกจะนอนแล้ว
เราเรา
เขาเขากับพี่หมวย
เออ
เราคือ
แล้วใครนอนด้วยกันเราได้กันแล้ว เราใช่ไหม
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้นอนด้วยกัน
ได้ได้กินข้าวกินอะไรกัน
นึกว่าพี่นอนกับไอ้ฟุก
บ้า
ใครนอนกับฟุกนะ
ป๊อปป๊อปป๊อปไม่ตอนตอนประกาศชื่อว่าใครนอนกับใครภูมิแม็กแม็กไหนวะ
ไม่ใช่คือประเด็นอะคือพอเป็นพี่ภูปุ๊บคือพยายามหาเรื่องคุยมาเก่งขึ้นมาห้องก็ไม่คุยกับแม็กเลยคุยแต่โทรศัพท์
คนเหมือนจะยิงยิง
แล้วก็เลยหาเรื่อง
เออโหแต่หมวกแดงโอ้โห
เราจะได้คุยกันนะ
ใช่น้องน้องนั่งข้างล่างเดินผ่าน
ตอนไหนวะเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่รู้จะคุยอะไรก็เลยพี่พี่หิวไหม
วันแรกแล้วตอนร้องตอนร้องตอนร้อง
เก่งเก่งเป็นเก่ง
อะไร